เขาก็บอกว่าพวกเรานึกว่าดนตรีบำบัดคือแค่การร้องเพลงแค่การให้ความสนุกสนานที่จริงแล้วมันมีอะไรเหนือกว่านั้นเยอะแยะเลยใช่ไหม เวลาพูดถึงดนตรีบำบัดจริงๆแล้วทุกคน บางคนยังบอกเลยดนตรีบำบัดเหรอแม่ฟ้าหลวงสอนเหรอโอ๊ยก็แค่ร้องเพลงมันไม่ใช่นะ เรามีงานวิจัยเรื่องเกี่ยวกับดนตรีบำบัดเยอะมากเลยนะแล้วก็เวลาเราศึกษาเราก็เลยรู้สึกว่าดนตรีมันมีความสำคัญต่อชีวิตนะ สำคัญนะเช่นเรื่องของ โดยเฉพาะเรื่องของระบบสมอง โรคของระบบสมองหลายๆอย่างไม่ใช่ดนตรีบำบัดรักษาหมดเลย แน่นอนที่จริงคล้ายๆกับ psychobiotic เลยนะ
อืม
psychobiotic ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เหมือนกันนะเรื่องอะไรบ้าง stress anxiety
อืม
เรื่องของ
สงสาร
stress anxiety เรื่องของปวด เรื่องของปวดเรื่องของโรคที่เป็น
เรื่อง
โรค aging neurodegenerative disease เช่นพาร์กินสันพาร์กินสันนี่ก็เหมือนกันพาร์กินสันเนี่ยเราใช้ดนตรีในการควบคุม movement นะแล้วก็ขณะเดียวกัน Alzheimer's disease นะเราก็ใช้ดนตรีบำบัดในการกระตุ้นความทรงจำในอดีตโดยให้ฟังเพลงที่เขาเค
อืม
ยได้ยินมาในอดีตนะ
อืม
แล้วก็มีอะไรแล้วก็
มันไปกระตุ้น neurotransmitter
คือ หมายถึงว่าดนตรีเนี่ยดนตรีมันกระตุ้นสมองทุกส่วนกระตุ้นทุกส่วนของสมองขณะเดียวกันเนี่ย กับ neuro เสียงดนตรีเนี่ยบางทีมันไปกระตุ้นปั๊บมันก็ ทำให้คนเนี่ยเกิดความสุขโดยมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหลายๆอย่างเช่นในเรื่องของฮอร์โมนนะมีผลต่อฮอร์โมนมีผลต่อเรื่องของการสร้าง neurotransmitter โดยผ่าน vagus nerve นะ ดนตรีเนี่ยช่วยทำให้เรามีความสุขนะโดยมันทำให้ระบบประสาทของ parasympathetic นะซึ่งเป็นระบบประสาทที่เกี่ยวกับการผ่อนคลายเนี่ยมันอยู่เรียกว่าดีมันอยู่เหนือกว่า ระบบซิมพาเทติกระบบซิมพาเทติกคือระบบที่ทำให้เราตื่นเต้นทำให้เรามี heart rate เพิ่มขึ้นมี blood pressure เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้น เสียงดนตรีมันสามารถกระตุ้นอันนี้ได้นะซึ่งบางทีเนี่ยกลไกเนี่ยมันมีลึกซึ้งมากกว่านั้นซึ่งบางครั้งเราก็ยังไม่สามารถอธิบายได้หมดเพียงแต่ว่าเราเชื่อว่ามันเนี่ย มันอาจจะออกฤทธิ์โดยตรงนะต่อเรื่องของ เซลล์ประสาทในเรื่องการสร้าง neurotransmitter ขณะเดียวกันเนี่ยไอ เสียงดนตรีเนี่ยมันจะทำให้ระบบประสาทเซลล์ประสาทมันเกิด neuroplasticity plasticity ก็คือเซลล์การแตกแขนงของให้ยาเดนไดรต์ของเซลล์ประสาทนะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอะไรเยอะแยะอย่างไรก็ตาม พวกเราก็รู้กันดีว่าดนตรีมีประโยชน์มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์อย่างที่อาจารย์โจ้เมื่อวานที่พูดถึงนะอย่างเวลาคุณ จะ ออกรบนะคุณก็ต้องตีกลองให้มันสนุกสนานให้คึกคักเพื่อที่จะ พร้อมที่จะสละชีพเอาไหม
พร้อมที่ชนะ
พร้อมที่จะ
พร้อมที่จะชนะพร้อมที่ชนะไม่กลัวตายนะ
เหิม ไม่ใช่พร้อมตาย พร้อมที่จะสู้ให้ชนะ
พร้อมชนะพร้อมชนะ
พร้อมที่จะสู้ให้ชนะ เอาแต่บางทีมันไม่กลัวตายนะ
ไม่กลัว
บางทีไม่กลัวตายนะเวลามีเสียงเหมือนกับเพลงคาราบาวอย่างเงี้ยมาเวลามีเพลงคาราบาวทุกที
ใช่จะตีกันหน้า
ตีกันทุ กทีเลยนะ
บัวลอยอะบัวลอยเพลงบัวลอยไง
บัวลอยนะคือมันกระตุ้นได้จริงๆเลยนะ
ขอฟังบัวลอยหน่อยค่ะ
ขอฟังบัวลอยหน่อยค่ะเผื่อจะ
อันนี้ต้องยกให้อาจารย์ไก่เลยนะบัวล